สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ วันนี้ทำต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วนะคะ ไลฟ์ด้วยค่ะ ก็จะได้ปีนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะ ไม่มีอะไรเยอะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ต้นคริสต์มาส คริสต์มาส ของสรัญญาก็จะมีแค่นี้นะคะ ปีนี้ ที่นี่ Luleå Sweden นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เช้าเช้าสรัญญาก็จะขึ้นไลฟ์นะคะ ก็ไลฟ์ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนี้เลยสวยๆ เช้าเช้าก็แวะเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้สรัญญานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ทำเท่าที่มีนะคะ เท่าที่มีเป็นสุข ดาวแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ Love love ค่ะ love love นะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ